กบไม่พึ่งฝน ในบึงน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ พวกมันเคยใช้ชีวิตอย่างสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร เพราะในบึงมีน้ำตลอดทั้งปี ฝนที่ตกตามฤดูกาลหล่อเลี้ยงทั้งพืชและสัตว์ในบึง กบตัวหนึ่งชื่อ เจ้ากบน้อย เป็นกบหนุ่มที่ชอบตั้งคำถามและสังเกตสิ่งรอบตัว ต่างจากเพื่อนกบตัวอื่นที่เอาแต่สนุกสนานโดยไม่สนใจสิ่งใด วันหนึ่ง เจ้ากบน้อยถามเพื่อนๆว่า พวกเราเคยคิดกันไหมว่าถ้าฝนไม่ตก บึงของเราจะเป็นอย่างไร กบบึกบึน เพื่อนตัวใหญ่ตอบเสียงดัง ไม่เห็นต้องคิดเลย ฝนตกทุกปีอยู่แล้ว กบแก้มป่อง เสริมอย่างมั่นใจ ใช่ ฝนไม่เคยทิ้งเรา น้ำก็ไม่เคยแห้ง ห่วงไปทำไม แต่เจ้ากบน้อยยังไม่สบายใจ เราอาจจะพึ่งฝนไม่ได้ตลอดไป บางทีเราควรหาแหล่งน้ำสำรอง หรือเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่พึ่งฝน เพื่อนกบหัวเราะเยาะ เจ้าคิดมากเกินไปน่า ฤดูฝนปีนั้น ผิดแปลกไปจากทุกปี ฝนตกเพียงไม่กี่วันแล้วหยุดไป บึงที่เคยเต็มไปด้วยน้ำ เริ่มแห้งลงเรื่อยๆ กบบึกบึนร้องด้วยความตกใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น น้ำหายไปหมดแล้ว กบแก้มป่องโอดครวญ อาหารก็เริ่มหมด พวกเราจะอยู่กันอย่างไร เจ้ากบน้อยที่เคยถูกหัวเราะเยาะ มองดูสถานการณ์อย่างใจเย็น มันพูดขึ้นว่า ข้าบอกแล้วว่าเราต้องเตรียมพร้อม พวกเจ้าไม่เคยฟัง กบบึกบึนถามด้วยความหวัง แล้วเจ้ามีแผนอะไรหรือเปล่า เจ้ากบน้อยพูดว่า ตอนที่ฝนยังตก ข้าได้สำรวจรอบๆบึง และพบว่ามีแหล่งน้ำเล็กๆ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เราต้องช่วยกันไปดู แต่กบตัวอื่นลังเล แหล่งน้ำที่ว่ามันจะพอสำหรับพวกเราหรือไม่ แล้วถ้าเราเดินทางไปไม่ถึงล่ะ เจ้ากบน้อยตอบอย่างหนักแน่น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราจะต้องอดตายที่นี่แน่ แต่ถ้าเราพยายาม เราอาจรอด เจ้ากบน้อยนำทางเพื่อนๆออกจากบึง ทุกตัวต้องเผชิญกับแดดที่แผดเผา และความเหนื่อยล้า ระหว่างทาง กบแก้มป่องบ่นว่า ทำไมมันยากขนาดนี้ ข้าคิดถึงบึงเก่า แต่เจ้ากบน้อยให้กำลังใจ อดทนไว้ เราใกล้ถึงแล้ว ในที่สุด พวกมันก็มาถึงแหล่งน้ำเล็กๆ ที่เจ้ากบน้อยพูดถึง แม้จะไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอสำหรับให้พวกมันรอดชีวิตในช่วงที่ฝนไม่ตก เมื่อพวกมันดื่มน้ำอย่างอิ่มเอม กบบึกบึนพูดขึ้นด้วยความสำนึกผิด ข้าผิดไปแล้วที่หัวเราะเยาะเจ้า ขอบคุณที่เจ้าคิดการไกล ไม่อย่างนั้นเราคงไม่รอด กบแก้มป่องเสริม จริงอย่างที่เจ้าว่า เราไม่ควรพึ่งพาฝน หรือโชคชะตาเพียงอย่างเดียว เราต้องรู้จักพึ่งตนเอง เจ้ากบน้อยยิ้ม และกล่าวว่า สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้จากความผิดพลาด และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต เมื่อฝนกลับมาตกอีกครั้ง พวกมันตัดสินใจกลับไปที่บึงเก่า แต่คราวนี้ทุกตัวช่วยกันขุดหลุมเก็บน้ำสำรอง และปลูกพืชอาหารรอบๆบึง เพื่อไม่ให้ต้องพึ่งพาฝนอีกต่อไป ฝูงกบในบึงน้อย ได้เรียนรู้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือหนทางสู่ความอยู่รอดที่แท้จริง